สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะภาพรวมดวงชะตานะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ เป็นคลิปต้นปีนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ก่อนอื่นขอกำลังใจด้วยค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมานิดหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูอ้างอิงนะคะ จากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึงวันที่ สิบสอง มีนานะ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะว่าการทำนายคลิปนี้เนี่ยเป็นการทำนายแบบไม่ได้เจาะจงนะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะ เห็นหน้าไพ่กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเช็คกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งตนุค่ะ มาดูกันนะคะว่าตำแหน่งตนุจะบ่งบอกอะไรบ้างกับความเป็นเรานะคะ อือหือ เดือนนี้ ดูเหงานะ ดูแบบ เอ่อ ดูแบบเหงาเงา ดูอื่นๆมึนๆยังไงก็ไม่รู้นะ สำหรับในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะคะ คุณเองเนี่ยเป็นกลุ่มคนธาตุลมนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของพระราหูนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ย ภาวะอารมณ์เนี่ยมันจะมีในช่วงที่คุณเนี่ยมีในเรื่องของไอเดียนะ ความคิด create นะ ฟุ้งมากมายเลย อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ไปหมดเลย แต่ในระหว่างเดียวกันนะ เวลาตอนที่คุณอาจจะมีอารมณ์นอยหรือจิตตกเนี่ย คุณก็แบบจะติดจิตตกหนักมาก จะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตฉันมันยังไงนะรู้สึกมันเคว้งคว้างนะเป็นแบบนี้นะคะบางอารมณ์ก็มีความรู้สึกเหงานะคะบางอารมณ์ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะเหตุการณ์เก่าๆที่ผ่านมานะคะเอาเป็นว่าการคิดถึงเรื่องเก่าในเรื่องของอดีตเนี่ยคิดได้แต่สิ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะบางทีถ้าเกิดเราคิดแล้วเรายิ้มมันทำให้เรามีพลังใจเนี่ยปิ๊งสนับสนุนในเรื่องของความคิดนั้นนะแต่ถ้าเกิดบางทีมันคิดแล้วมันแบบบั่นทอนตัวเองบั่นทอนความรู้สึกเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าที่ผ่านมาอะไรที่ผิดพลาดนะเก็บไว้เป็นประสบการณ์เดือนนี้ก็เป็นเดือนใหม่ละเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ขอให้แบบมันมีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะทุกๆอย่างมันคือการเรียนรู้ค่ะชีวิตมันไม่มีสูตรสำเร็จแต่เอาเป็นว่านับจากนี้ไปนะทุกๆการกระทำของเราหรือว่าในเรื่องของการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมีสติเยอะๆที่ต้องย้ำบอกว่าให้มีสติเยอะๆเนี่ยเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยบางทีทำอะไรเนี่ยจะเป็นการทำด้วยอารมณ์นะทำด้วยความรู้สึกนะคุณจะอิงจากความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะปิ๊งมักจะย้ำอยู่เสมอนะว่าให้ระวังนะแล้วก็มีสติเยอะๆนะคะซึ่งดูภาพรวมอะเอาจริงๆนะ ในเดือนนี้มันไม่แย่อย่างเช่นในเรื่องของงานค่ะนะคะเรามาดูกันในเรื่องของงานนะคุณยังคงทำได้ดีนะแล้วก็คุณก็จะมีความรู้สึกแบบเชื่อมั่นศักยภาพความสามารถของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำนะหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะมันจะมีในเรื่องของความมั่นคงมากขึ้นนะการเห็นโอกาสใหม่ๆการได้รับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เอ่อสิ่งที่มันดีเพิ่มเติมเนี่ยการทำงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราบรื่นนะในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดมันจะไม่ราบรื่นหรือมันจะมีปัญหาเนี่ยมันก็เกิดจากในเรื่องของอารมณ์ของเรานี่แหละนะคะบางทีเราอาจจะแบบขี้เกียจบ้างชิลๆไปบ้างนะคะ ในบางจังหวะบางช่วงอาจจะมีช่วงที่งานเยอะนะคะถ้าเกิดคนที่ทำงานบริษัทเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่อาจจะมีการมอบหมายหน้าที่นะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆแต่ขึ้นมาว่าอะไรที่มีเสริมเพิ่มเติมนะสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลดีมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณเนี่ยมีทิศทางนะคะอนาคตมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะรู้สึกไม่อยากทำงานหนักแต่เอาจริงๆงานหนักเนี่ยหรือว่าโอกาสนะที่มันเข้ามาแล้วคุณมีความรู้สึกไม่คุ้นชินเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบสิ่งใหม่ๆนะคะบางคนทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีในเรื่องของคู่ค้านะคนที่เข้ามาคุยนะเจรจาต่อรองกับคุณนะคะซึ่งคุณอาจจะมีความหวั่นใจเอาเป็นว่าสบายใจได้นะขึ้นมาว่าตำแหน่งไพ่มันมัน support มันสนับสนุนคุณแล้วนะคะลองเปิดอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองชาวลัคนาราศีกุมเราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว มีลูกบ้าเยอะนะมีลูกบ้ามีชอบในเรื่องของแบบการลุยการเสี่ยงอยู่แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมหรือการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าตำแหน่งการเงินของคุณเองเนี่ยในเดือนนี้นะคะไม่ได้แย่นะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึงนะคะอยู่แบบสบายๆแต่จริงๆนะดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่นะการเดินทางไกลเนี่ยก็คืออาจจะมีบ้างแต่ว่า น้อยค่ะนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในเรื่องของพื้นที่นะใกล้เคียงนะคะอยู่กับที่เดิมๆนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยู่ติดบ้านนะเป็นพิเศษก็ถือว่า save เงินประหยัดเงินนะบางคนอาจจะแบบไม่เคยทำกับข้าวเลยก็หันมาทำกับข้าวเพิ่มเติมด้วยเพราะขึ้นมาว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดอยู่บ้านมันก็ประหยัด save ค่าใช้จ่ายนะคะแต่ในระหว่างเดียวกันเราก็หาความสุขนะกับกิจกรรมในบ้านได้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะถึงแม้การเงินจะไม่ได้หวือหวาอะไรเพิ่มเติมกับสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นประจำแต่ว่าสิ่งที่น่าลุ้นค่ะมันมาจากไพ่ใบนี้ ตำแหน่งปุตตะค่ะนะเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งใหม่นะคะแปลว่าอะไรมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะที่คุณนะคะอาจจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็คือช่องทางการหารายได้ช่องทางการหาเงินของคุณนั่นเองนะในเดือนนี้ก็คือมีแนวโน้มดีค่ะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนนะคนที่มีความคิดแนวคิดเดียวกันนะคะ อืมมันก็เป็นการริเริ่มเป็นการสร้างสรรค์แต่ว่าต่างคนต่างชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดของคุณนะที่ได้ทำงานร่วมกันหรือว่ามีในเรื่องของไอเดียใหม่ๆร่วมกันนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีในเรื่องของเกณฑ์การที่คุณอาจจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะเป็นการเติมนะคลังสมองให้กับตัวเองนะดีหมดเลยนะอะไรที่ทำใหม่ๆปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะต้นปีนะมันขึ้นมาชัดอยู่แล้วนะคะก็อาจจะเสริมในเรื่องของการศัลยกรรมการเสริมความงามด้วยก็ได้นะก็ขึ้นมาปุตตะมันคือการเปลี่ยนแปลงไง บางคนนะอยากจะไปฉีดหน้าอยากจะไปศัลยกรรมโอ้โหดีเลยนะขึ้นมาส่งเสริมนะคะนอกจากนี้ค่ะในเรื่องของเพื่อนค่ะ มีน้อยแต่มีนะ <laughs> ปกตินะจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะจะจะจะมีเป็นช่วงๆนะตามอารมณ์แต่ตอนนี้มันมีนะอืมคุณจะมีเพื่อนที่เป็นเหมือนกับเพื่อนแท้เพื่อนที่คุณสามารถที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อคือตัวคุณเองจะเป็นคนที่ ปิดตัวเองนะคะไอ้คำว่าปิดตัวเองหมายถึงอะไรคุณจะไม่ได้เปิดเผยความเป็นตัวเองให้แบบคนอื่นเห็นมากนักนะคะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะมีอะไรบางอย่างที่แบบปิดบังซ่อนเร้นอยู่หรือแบบบางทีตามตาม วาระโอกาสต่างๆนะเช่นบางคนทำงานนะคะหรือว่าต้องต้องคุยกับผู้ใหญ่แบบนี้คุณก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่พออยู่กับเพื่อนแบบนี้คุณเจอเพื่อนแท้เพื่อนที่แบบสามารถที่จะติ๊งต้องนะ ไปด้วยกันนะก็ดีนะมีมีเพื่อนแล้วนะปกติไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่ายินดีด้วยนะคะมันก็เป็นความสุขกายสุขใจการได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะหรือว่าบางคนนะ ไม่มีเพื่อนแต่เป็นยังไงคะมันมีโอกาสแนวโน้มที่จะมีสัตว์เลี้ยง นะคะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะบางคนเลี้ยงอยู่แล้วอาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแต่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นเหมือนเพื่อนแท้ของคุณอะที่เข้ามาเติมเต็มความสุขกายสุขใจให้กับคุณนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะคะเกี่ยวกับญาติพี่น้องครอบครัวนั่นเองนะคะตำแหน่งพันธุนะขึ้นมาเป็นยังไงบ้างโอ้โห ญาติพี่น้องจะวุ่นวายนิดนึงนะแต่เป็นความวุ่นวายที่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรนะช่วงนี้อาจจะมีญาตินะเข้ามาปรึกษาโทรหาถามไถ่กันอยู่เรื่อยๆนะคะเอ่อขึ้นมาว่าความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างที่จะดีอาจจะมีญาตินะพี่น้องที่คุณอาจจะไม่ได้เคยพูดคุยกันมานานพยายามติดต่อพยายามสื่อสารหรือว่ามีการพูดคุยกันนะก็ถือว่าตามวาระโอกาสเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วนะบางคนอาจจะแบบตัดบางคนออกจากชีวิตนะญาติบางคนก็อาจจะไม่ได้ดีนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยมักจะเจอในเรื่องของญาติพี่น้องเอาเปรียบหรือว่าจะเจอญาติพี่น้องที่เหมือนกับว่ามีทัศนคติไม่ตรงกับเราแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ต่างคนต่างกลับมาดีแล้วนะคะมาพูดคุยกันแบบสันติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะส่วนที่อยู่อาศัยค่ะดีมากๆเลยนะที่อยู่อาศัยส่งเสริมดีแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ ในปีนี้เนี่ยถ้าเกิดในทางศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าดาวยุคเก้านะลองไปหาฟังดูนะคะมันจะเป็นตำแหน่งธาตุไฟนะคะถ้าเกิดจะเป็นการกระตุ้นนะก็คือดาวยุคเก้าครั้งนี้มันจะอยู่ยาวถึงประมาณยี่สิบปีนะถ้าเกิดคุณอยากกระตุ้นอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะก็ให้เน้นนะคะในเรื่องของการเสริมนะคะบ้านโดยการใช้เรื่องของสีส้มนะสีแดงนะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นสีของกลุ่มธาตุไฟนะก็จะทำให้ในเรื่องของคนที่ทำงานที่บ้านนะคะจะมีในเรื่องของพลังกายพลังใจนะหรือว่าเรียกเงินเรียกทองนะเป็นจุดรับทรัพย์มากขึ้นนะคะบางคนอาจจะแบบเอ่อไม่ไม่ชอบใส่ทองก็เอาใส่นิดนึงแล้วกันนะหรือว่าอาจจะหาในเรื่องของกระเป๋านะสีมงคลก็ได้เป็นสีส้มนะคะอันนี้เป็นหลักฮวงจุ้ยนะหลักอื่นไม่ว่ากันนะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของปีชงอะไรต่างๆไม่เกี่ยวนะนะคะเน้นเป็นหลักฮวงจุ้ยไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับบ้านไงปิ๊งก็จะให้น้ำหนักไปทางนี้มากกว่านะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของการหางานใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่แน่นอนนะตำแหน่งหางานใหม่เพิ่มเติมนะขึ้นมาสวยมากนะคะจะมีงานเข้ามาให้เลือกนะคะแต่ว่าคุณอาจจะลังเลนะคะถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจอาจจะมีแนวโน้มที่จะขยับขยายทำธุรกิจเพิ่มเติมหรือว่ามองหาในเรื่องของโอกาสช่องทางใหม่ๆส่งผลดีคนที่อยากจะหางานประจำนะคะมีเกณฑ์แนวโน้มได้แน่นอนค่ะแต่ว่าคุณอาจจะลังเลแล้วว่าจะเลือกที่ไหนเอาเป็นว่าขึ้นมานะคะคุณมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเลือกที่ที่ใกล้บ้าน ส่งผลดีนะอย่างน้อยเดินทางสบายนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมไม่ชอบลำบากแล้ว เราชอบแบบง่ายๆสบายๆนะแต่ได้เงินนะ <laughs> เป็นแบบนั้นนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งอลิ อืออลิกับวีนานะขึ้นมาเป็นผู้ชายนะเนี่ยเนี่ยสองใบนี้นะเป็นหยิบให้ดูนะคะให้ระวังค่ะการทะเลาะขัดแย้งกับผู้ชายนะคะ เอ่อก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเพราะขึ้นมาว่าเกณฑ์การทะเลาะเกณฑ์การขัดแย้งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะส่งผลเสียนะคะทำให้คุณแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงได้หรือทำให้คุณเกิดในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจได้นะคะโอ้เมื่อกี้ลืมบอกไป เอ่อไอ้ตำแหน่งปุตตะเนี่ยที่มันขึ้นมาสวยมากๆเนี่ยมันมีเกณฑ์แนวโน้มที่คุณจะได้ของชิ้นใหม่นะอะไรใหม่ๆนะในในเดือนนี้ด้วยแบบไม่คาดคิดไม่ตั้งใจนะบางคนอาจจะไม่แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อมือถือแบบนี้กลายเป็นว่าโอ้โหเห็นโปรโมชั่นดีนะจังหวะดีนะเออเงินพอพอดีด้วยนะคะก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยอาจจะได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะโอ้โหขึ้นมาว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ มีในเรื่องของการคิดการวางแผนนะความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นการพูดคุยกันนะคะมองอนาคตมากขึ้นบางคนที่มีในเรื่องของการคบหากันเกิน สามสี่ ปีแล้วเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันถึงขั้นแต่งงานนะคะมีการที่แบบปรึกษานะคะคุยกันเบื้องต้นก่อนที่จะไป step ต่อไปก็คือในเรื่องของการที่จะไปคุยกับผู้ใหญ่นะคะส่วนคนโสดเป็นยังไงบ้างขอขยายดูสิ คนโสดก็สวยโสดไปเลยสิจ๊ะ โอ้ยก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะเลือกเยอะอะเอาจริงๆนะเรามีความเลือกเยอะเรามีความเยอะเยอะสิ่งอยู่เบาๆค่ะนะคะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณน่ะพยายามที่จะหาใครสักคนหนึ่งเข้ามานะแต่เอาเป็นว่าพอมีใครเข้ามาจริงๆอ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่ายังยังรักนะคะในเรื่องของโลกส่วนตัวอารมณ์ติดของคุณอยู่มันเลยทำให้คุณอ่ะอยู่แบบหล่อๆสวยๆนะโสดๆนะไปก่อนนะคะทีนี้มันจะมีคนเข้ามาจากทางไหนอ่ะก็จะเป็นคนที่แบบเขาเป็นเพื่อนในเฟซกับคุณนะหรือเจอคุณตามงานนะคะตามโอกาสต่างๆแล้วเขาปลื้มเขาชอบคุณนะแต่คุณก็คุยแป๊บเดียวแล้วคุณก็เลิกคุยละเป็นแบบนั้นไปนะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ขอให้มีความสุขแล้วกันเน้นในเรื่องของความสุขกายสุขใจเป็นหลักดีที่สุดแล้วนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะนะคะโอ้ให้ระมัดระวังเลยนะคะกินไม่หยุด มีแนวโน้มที่น้ำหนักจะขึ้นแน่นอนนะคะถ้าเกิดกินแบบนี้แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเห็นไหมเป็นพระจันทร์เสี้ยวเวลากลางคืนตอนกลางคืนมันควรที่จะต้องไม่กินแล้วก็ยังกินจุกกินจิกอยู่ขอกินนั่นนิดนี่หน่อยนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำหนักตัวนะที่อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วก็คุณก็เริ่มลดยากแล้วโดยกินแล้วมันเพลินเนี่ยมันเบรกตัวเองไม่ได้นะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม เกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวังนะอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะที่อยู่อาศัยนะคะให้ระวังการลื่นล้มการหกล้มนะหรือว่าทำในเรื่องของข้าวของแตกหักนะคะเอ่อก็ให้มันเป็นอุบัติเหตุอะที่เกิดขึ้นในบ้านนะคะคราวนี้ขอดูหน่อยสิ เพิ่มเติมกันนิดนึงแล้วกันนะเกณฑ์การเดินทางเออจริงๆแล้วก็ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าเดินทางไกลเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจะมีเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบเดินทางเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการวางแผนนะผู้ใหญ่นะคุยไปแล้วนะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ยังมีบ้างแต่เขาจะเหมือนกับไม่ได้อุปถัมภ์เราแบบโดยที่ให้อะไรเรามาง่ายๆอ่ะแต่เป็นการเป็นว่าอาจจะให้ในเรื่องของงานต่างๆนะคะที่ทำให้เราได้แบบค้นพบศักยภาพนะของตัวเราเองว่าเรามีความสามารถแล้วก็เก่งแค่ไหนนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภ มาดูกันนะคะโชคลาภเป็นยังไงเนี่ยขึ้นมาโอ้โชคลาภมีนะ การเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงมีแต่ไพ่มันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นแบบห้าสิบห้าสิบอะนะลองดูเอาน้อยๆแล้วกันอย่าไปแบบทุ่มเทอะไรมากมายนะโชคลาภจะมาจากไหนจะมาจากตัวเองนะคะหรือว่าอาจจะมาจากเลขที่มีคนมาบอกนะคะถ้าเกิดคุณจะแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคนที่จะเป็นสื่อนำโชคของคุณก็คือจะเป็นเด็กนะที่อายุน้อยนะอมลองดูแล้วกันนะบางคนอาจจะซื้อลอตเตอรี่นะติดไว้สักใบสองใบก็เอาเป็นตามนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะส่วนการทำบุญเสริมนะไหนดูซิ ทำบุญเสริมเน้นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์อะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะตามมูลนิธิต่างๆคุณอาจจะบริจาคเสื้อผ้าได้นะคะหรือว่าร่วมบุญก็ได้นะทีนี้ในเรื่องของการที่จะบริจาคในเดือนนี้ก็อยากจะให้ใช้ในเรื่องของกำลังของดาวเกตก็คือเลขเก้านะคะดาวเกตเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของการที่จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะใหม่ๆเกิดขึ้นเออเดือนนี้ต้องคิดเยอะๆนะคะต้องแบบหาไอเดียอะไรที่มันเกิดขึ้นพอขึ้นมามันบรรเจิดอะอะไรที่ทำใหม่มันปังอะนะคะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงแล้วกัน เอ้าส่งท้ายกันนะคะในเรื่องของเลขนำโชคกันนิดนึงแล้วกันนะมาดูกันว่าเลขนำโชคในเดือนนี้ค่ะของชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะมีเลขอะไร สับนิดนึง จะได้เลขอะไรเนาะดูกัน มาเลือกมาให้นะปิ๊งจะเลือกให้ทั้งหมดสี่ใบนะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมาดูกัน สาม หกอันนี้หกหรือเก้าเนี่ย <laughs> ถูกแล้ว สาม หก แปดแล้วก็หนึ่งนะคะตามนี้เลยสาม หก แปด หนึ่งนะย้ำกันอีกรอบหนึ่งเลขสามแทนค่าเลขแปดได้เลขหกแทนค่าเลขเก้าได้แล้วก็เลขแปดแทนค่าเลขสามได้นะก็ขอให้เป็นเดือนต้นปีที่มีแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ